สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี รับรางวัลเกียรติยศ รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน โดยนายสันธนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนรับมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2564 มูลนิธิเพื่อสังคมไทย ได้จัดโครงการ 1 ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ได้จัดพิธีมอบรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น และสุดยอดผู้นำท้องที่ประจำปี 2564 ณ ศูนย์การค้าเดอะไบรท์พระราม 2 กรุงเทพมหานคร โดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธี และมีการดำเนินการเป็นไปตามระเบียบและมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด โดยในเวลา 13 นาฬิกาพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ประธานในพิธีเดินทางมาถึง มีดร.วิเชียร รุจิธำรงกุล ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ดร.กฤษฎาพร รุจิธำรงกุล รองประธานมูลนิธิเพื่อสังคมไทย นายพันธพัฒน์ วิทยาอำนวยคุณ รองประธานมูลนิธิเพื่อสังคมไทย นางสาววรินทร์ สุธรรมชาว กรรมการและเลขานุการ มูลนิธิเพื่อสังคมไทยร่วมให้การต้อนรับ โดยในปี 2564 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลเกียรติยศ รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน โดยได้มอบหมายให้นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้โครงการ1ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน เป็นโครงการที่มูลนิธิเพื่อสังคมไทยดำเนินการภายใต้วัตถุประสงค์การส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบคุณงามความดีทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ กิจกรรมการมอบรางวัลจึงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ1ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2564 ได้ดำเนินการคัดเลือก คัดสรร บุคลากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 เดิมกำหนดจัดพิธีมอบรางวัลในวันที่ 28 เมษายน 2564 แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงจำเป็นต้องเลื่อน โดยจัดเป็นไปตามประกาศและคำสั่งของศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยในขณะนี้ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีมาตรการผ่อนคลายให้สามารถจัดกิจกรรมได้ แต่ให้มีการจำกัดจำนวน และมีมาตรการดูแลความปลอดภัยทางสาธารณสุขอย่างเข้มงวด โครงการ1ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน จึงได้กำหนดมอบรางวัลดังกล่าวขึ้น ภายใต้มาตรการตามระเบียบทางด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ยกย่อง และให้กำลังใจบุคลากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนักปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพการทำงาน การบริหารงาน และกระตุ้นการทำความดี มีการสร้างสรรค์ผลงานและกิจกรรมที่ดี เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างเป็นรูปธรรม โดยยึดหลักประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ โดยพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้เป็นประธานมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ประกอบด้วยรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น และรางวัลสุดยอดผู้นำท้องที่ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับการเสนอชื่อให้ได้รับรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น ประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน โดยได้มอบหมายให้นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนรับมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยได้พิจารณาผลงานของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีที่สามารถบริหารการองค์กรประสบผลสำเร็จ มีผลการประเมิน ประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 5 ด้าน มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สังคม และประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน ซึ่งเห็นสมควรว่านายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สมควรได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เคยรับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัลประกาศเกียรติคุณ รางวัลนักปกครองท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2560 สาขาพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ได้รับประกาศเกียรติคุณ รางวัลนักปกครองท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ประจำปี 2561 ประเภท 2 ปีซ้อน สาขาการพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน รางวัลประกาศเกียรติคุณนักปกครองดีเด่น ประเภท 3 ปีซ้อน ประจำปี 2562 สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี รางวัลประกาศนียบัตรสถาบันพระปกเกล้า ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประจำปี 2562 และรางวัลต่างๆ อีกหลายรางวัล ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่านายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นผู้มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท และตั้งใจอาสาทำงาน ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่รับผิดชอบ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข แจกอาหารปรุงสุก ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แม้บางกิจการจะมีการคลายล็อก แต่ยังมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่ค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ซึ่งมีประชาชนมายืนรอต่อแถวสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง ผ่านจุดคัดกรองและจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับกิจกรรมแบ่งปันสุข เป็นกิจกรรมที่เทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดที่สบค.จัดให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และมีมาตรการข้อห้ามต่างๆ เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้ามาในพื้นที่ ส่งผลให้การทำธุรกิจและการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะด้านการบริการต้องประกาศปิดชั่วคราว ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อการว่างงานของแรงงานและคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ บางคนที่ประกอบอาชีพบางอาชีพหรือบางกิจการที่ต้องถูกปิดตัวชั่วคราวทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าว แม้ว่าช่วงนี้จะมีการคลายล็อกบางกิจการ แต่ก็ยังมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยมีมาตรการในการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลที่เป็นผู้มอบ และประชาชนผู้มารับมอบ ต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง โดยประชาชนทุกคนต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนถึงจุดมอบประชาชนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และเมื่อรับเสร็จให้กลับบ้านในทันที ห้ามมารับประทานบริเวณโดยรอบที่แจก โดยในวันนี้แจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม ขนมให้แก่ประชาชนมากกว่า 300 ชุด ซึ่งกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเมนูในแต่ละวันหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไป นอกจากนี้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องอยู่บ้านด้วยการเรียนทางออนไลน์ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดอาหารปรุงสุกและขนมที่มีประโยชน์ มอบให้ในมื้อกลางวัน ก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนลงได้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังนำอาหารปรุงสุกไปมอบให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวอยู่ที่บ้านอีกด้วย โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ที่ร่วมกันในการจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข ซึ่งทุกคนล้วนมีจิตอาสา ที่ต้องการให้การช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรารู้ว่าคุณเหนื่อย รู้ว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความกลัวและรักชีวิตเหมือนเราทุกคน เราเห็นในสิ่งที่คุณทำและอยากบอกคุณว่า ขอบคุณ ขอบคุณ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน